เอาอันนี้ นี่ได้แล้วนี่ นี่นะคะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวยายจะไปเก็บพริกสดหน่อย ต้องเก็บสองมือกลัวกิ่งมันหัก ได้กินคนละเม็ดก็พอแล้ว โอ้ย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา วันนี้จะพามาสำรวจสวน จริงๆ แล้วยายมาเก็บผัก แต่พอดีมาเห็นอะไรๆ ก็เลยต้องถ่ายให้ดู คือวันนี้เป็นวันที่อากาศดีที่สุด ฝนไม่ตกนะ ในรอบเป็นสัปดาห์แล้วเพื่อนๆ วันนี้วันดี วันนี้วันเดียวนะคะ พรุ่งนี้ฝนตกอีก เมื่อรืนนี้ดีอีกวันหนึ่ง วันนี้กับเมื่อรืนนี้นะคะ อากาศจะเป็นแบบเนี้ย 21 องศาแล้วก็ไม่มีฝนเนาะ ทีนี้ก็วันอื่นก็มีแต่แบบฝนตก แบบว่าไม่มีแดดอะนะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุด เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนาะ นี่เห็นปะ ผีเสื้อ ไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะ เพราะว่ายายมองไม่เห็น แดดมันสะท้อน นี่ก็คือหน่อไม้ฝรั่งเนาะ ดงหน่อไม้ฝรั่งที่ยายถอนหญ้าวันนั้น เห็นไหม ผีเสื้อเต็มเลยเนี่ย สีขาวๆ นี่ ผีเสื้อ ดอกนี้ก็คือ นี่นี่นี่ แรดิชนี่ พันหัวยาวๆ ยายจะลองเอาไว้ทำพันธุ์ดู <coughs> เนาะ เนี่ยหน่อไม้ฝรั่งก็เต็มเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม มองเห็นแล้วแหละนี่ เนาะ ส่วนอันนั้นรูบับ รูบับยายว่ายายจะมาถอนไปกินอีกได้อยู่นะเนี่ย เพราะว่ามันขึ้นมาเพียบเลย จริงๆ เขาก็ให้หยุดถอนแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้เขาได้น้ำเขาขึ้นมาอีกนะ กินแบบอะไรนะ กินแบบก้านสองก้านได้อยู่ นี่ ผลไม้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวยายว่ามาเก็บผักไปกินข้าวก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ เอ้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วจะเก็บไอ้เคอร์เรนทำแยมเนาะ อันนี้ก็ใกล้แล้ว ไม่แน่อาจจะเป็นวันจันทร์ พรุ่งนี้ยายไม่อยู่ พรุ่งนี้นัดเจอเพื่อนคนไทยเนาะ นี่ดูสิ มันยังอ่อนๆ อยู่นี่ อันอ่อนๆ กินได้อยู่ แต่ว่ามันยังว่าแหละ มันคือเราต้องให้เขาสวย ให้เขามีแรงที่จะ ปีหน้าเขาจะขึ้นมาใหม่เนาะ นี่ ให้ยายไปดู พาไปดูตรงแถวโน้น เมื่อกี้ที่ยายถ่ายให้ดู อยากถ่ายคลิปให้ดูเพราะอะไร เพราะแดดมันร้อน โอ้ย <laughs> เหยียบหน่อไม้ฝรั่ง โอ้ย <laughs> นี่ คือแบบว่าอากาศมันเย็นเย็นมาไม่ถึง 10 ไม่ถึง 20 องศา พอแดดมันร้อนมา <laughs> มันทำให้บางอย่างมันเหี่ยว ตอนแรกเนี่ยไม่รู้ว่ายายยังเอาไอ้นั่นไปเจาะเจาะดูเลย ยายนึกว่าหนูกินของยาย ยังไม่แน่ใจเลย นี่ ดูเอานะ อาร์ติโชก ไม่รู้ว่ามันร้อนใบเหี่ยว แต่อีกต้นทำไมมันไม่เหี่ยว นี่ เห็นไหมเพื่อนๆ ฮะ อีกต้นทำไมมันไม่ถึงกับเหี่ยวหรอก มันเหี่ยวแดดหรือว่ามันอะไรก็ไม่รู้นะ นี่มีหลายหัวอยู่นะ นี่ อันนี้มองเห็นชัดเลย แต่อันนี้ดี เห็นไหม อันนี้ก็ปกติอยู่ นี่เห็นไหม ข้างบนสองหัว แล้วก็จะมาขึ้นมาด้านข้างโน้นอีก นี่ นี่ ยายจะเก็บหัวแรกมันไว้ เอาไว้ทำพันธุ์ มันแพงนะ ซื้อเขาไม่ถึง 10 เม็ด น่าจะ 200 บาท เกือบ 200 บาท หรือ 200 ไม่แน่ใจ ถ้าซื้อเขาเนาะ เห็นไหม ทั้งผึ้งทั้งผีเสื้อมาตอมพวกไอ้นั่นยาย นี่ มะเขือเทศจะสุกแล้วนี่ นี่ อันนี้อีก เดี๋ยวมาให้ดูอันนี้ เดี๋ยวมาดูอันนี้ ดูเชอร์รี่ นี่จะให้ดูอันนี้ เนี่ย บีทรูทดูสิ ตอนแรกยายก็คิดว่า เอ้ย ไอ้นั่นมันหนูเจาะหรือเปล่า พอมาดูบีทรูทก็ดูดิ มันก็คล้ายๆ กันเนาะ เห็นไหมอ่ะ มันดูเหี่ยวๆ เนี่ย ดูดิ เนาะ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้มาก็ตกอีก เออ มันรับไม่ไหว สงสัยมันรับไม่ไหว <laughs> ทั้งๆ ที่ข้างล่างมันก็ เออ นะ ดูดิ ยายมาเก็บผัก ไม่รู้จะทำอะไรกิน จะดูก่อน เห็นผักเน่าอีกแล้ว เห็นผักยายเน่าอีกแล้ว หัวกะหล่ำ กะหล่ำโน้น กะหล่ำที่ยายเก็บวันก่อนนะ เออ เดี๋ยวมาเก็บกัน นี่นะคะ ดูยายตัดออกเน่า นี่ได้มาแค่นี้ เดี๋ยวยายจะเก็บไว้พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้จะทำของไปกิน ไปปิกนิกกันกับเพื่อนคนไทย เดี๋ยวเก็บผักไปด้วยเลย นี่ดูอันนี้ยายก็ได้มาหัวเดียว กะหล่ำดอก เห็นไหม เสียดายบรอกโคลีไม่ได้เลย มาหลอกยายมาได้หัว ดูดิ เฮ้ย กินไม่ทันแล้วนี่ เนาะ เดี๋ยวกะหล่ำหัวใจไปหัวหนึ่ง เอาอันไหนดี อันนี้หรืออันโน้น เอาอันนี้ดีกว่า ยายจะทำข้าวคลุกแหน ไอ้ข้าวอะไรนะ แหนม ยำแหนมอะไรนะ ข้าวทอด ยายจะทำไปเนาะ เอาอันนี้ นี่ได้แล้วนี่ ผิดพลาดหมดเลยปีนี้ ผักสลัดก็แก่หมดแล้วนี่ เดี๋ยวตัดออก เดี๋ยวก่อนเด้อ ยายก็ตัดก่อน เอาอันนี้ <laughs> ผักนี้ขอเก็บคนเดียวเด้อผักนี้ <laughs> มันต้องลุยต้นข้าวโพดมาเก็บ เอ้ย อุ้ย อุ้ย เริ่มแก่แล้ว นี่ถอนผักชีในดงข้าวโพดด้วยนี่ เดี๋ยวจะถอนก่อน มันไม่สวยแล้ว ยายเอามาโรยๆไว้ <laughs> ในดงข้าวโพด เดี๋ยวจะถอนออก ถอนเอาทั้งรากเลยนู่น มีเยอะอยู่นะ เดี๋ยวก่อนเด้อ ยายขอเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆ ไป เดี๋ยวยายจะไปเก็บพริกสดหน่อย มาลัยบอกว่าให้เอาพริกสดไปกินกับไส้กรอกนะ ยายยังไม่รู้เลยว่าทำอะไร กินยำบ่ มีหมูบดอยู่เพื่อนๆ <laughs> เฮ้ย เป็นตาสะออนแท้ ดูออกดอกใหม่เพียบเลย เก็บอัน กินกับไส้กรอกเนาะ ยายว่าจะทำไส้กรอกอยู่ใหม่เนาะ ไม่ว่างเลย มีต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ใส่กระถางไว้ในบ้าน โอ้ย เดี๋ยวยายขอเก็บก่อนเด้อ ต้องเก็บสองมือกลัวกิ่งมันหัก ได้กินคนละเม็ดก็พอแล้ว โอ้ย อยู่เมืองนอก <laughs> อยู่เมืองนอกได้กินพริกสดก็ โอ้โห เพื่อนๆเอ้ย อยู่เมืองนอกบ้านนอกนะคะ อยู่เมืองนอกบ้านนอก หาต้น หาอันแก่ๆหน่อย ไม่รู้ว่ามันเผ็ดหรือยังนะ ให้เพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ เนาะ ถ้าติดกัน ถ้ามันมีขนาดนี้ทุกต้นนะ โอ้ย ปีนี้ยายไม่ต้องซื้อ ยายได้กินพริกแดงแน่ๆเลย <laughs> แต่มันมีแค่ต้นเดียวแค่นี้แหละเนาะ เออ นี่ สวยเนาะ หัวโคราบีไป ตอนแรกว่าอยากกินยำ แต่ดูดิ เดินมาเห็น โอ้ย ถ้ายายถอนไปเป็นวันนั้นไว้ก็ดีแล้วนี่ เน่า นี่ โอ้ย เสียดายมากเลยนี่ อันนี้ถอนไปไว้ก่อนเพื่อนๆ แต่ว่ายายว่าจะกินยำวันนี้ อันนี้ค่อยตำวันหลังนี่ มีอยู่หัวเดียวแล้ว กินไม่ทัน อันนี้เป็นพันธุ์ใหญ่ พันธุ์ใหญ่ไม่เป็นไรยังอยู่ จะกินยำไม่ใช่อะไรหรอก มีหมูบดอยู่เพื่อนๆ อ้อ นี่ เอาตรงนี้เลย ว่าจะไปเก็บทางนู้น ไม่ไปละ อยู่ตรงนี้ก็เอาตรงนี้แหละนี่ ขึ้นฉ่าย ทำยำกินไป เดี๋ยววันหลังค่อยกินส้มตำ กินแต่อย่างนี้อย่างนี้แหละ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนั่นแหละเพื่อนๆ <laughs> เนาะ นี่ นู่นมะเขือเทศก็เริ่มสุกแล้ว เออ พอดีเลย อีก 2 วัน 2 วันค่อยกินส้มตำ นี่ ไหนพาไปดู ได้มาเก็บมะเขือเทศพอดีเลย ไปตำ นี่นะคะ เริ่มสุกแล้ว นี่นะคะ เริ่มสุกแล้ว เอาให้อยู่ใน ให้เห็น เดี๋ยว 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 เดี๋ยวมันร่วง อีก 2 วันได้มะเขือเทศไปตำนะเพื่อนๆ เริ่มสุกแล้ว เก็บเอาพริกไปตากไว้ทำพันธุ์ก่อน ปะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอไปทำกับข้าวกินก่อน เดี๋ยวกินเสร็จแล้วจะออกมาใหม่ อากาศดีมากเลยวันนี้ โอ้ย ดูเอา ดูเอา เนาะ เมื่อกี้ก็ถอนนี่ หญ้าแถวๆ นี้ดึงออก ดึงออก <laughs> ได้เข้าแล้วก็ <laughs> เกิดกิเลส นี่นะคะ ผักยายวันนี้ เดี๋ยวสายๆ ยายก็จะ ตอนเย็นๆ ยายจะไปทำข้าวทอด ไว้ยำ ไปปิกนิก <laughs> ยายว่าจะไม่ไป ไม่ไปเพื่อนๆ เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกพรุ่งนี้มันไม่ดีฝนตก แต่ถามคนโน้นเขาก็ไป คนนี้เขาก็ไป มียายคนเดียว <laughs> ที่ว่าจะไปหรือไม่ไป เออ มีอยู่หกคนเนาะ เออ คนอื่นเขาให้คำตอบหมดแล้วว่าไป เหลือยายคนเดียว <laughs> ลังเล ลังเล เพราะว่าพยากรณ์อากาศบอกไม่ดี ก็เลย เออ คนอื่นเขาไปก็ไปกับเขาเนาะ ไป แค่นี้แหละเพื่อนๆ คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ